บ่เอากับบ่ให้ละวะละวะ
ต้องผสมกันได้เนาะ
สบายดีเด้อแม่ค่ะ
เอา สบายดีเลยเลย
โอ้แป้งยังหลายแท้นี่
อ่ามีหลายแป้งอยู่ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า
อันนี้สาคูเนาะ
ข้าวสาคูเดียว
ข้าว
เมื่อ
กับ
เจ้า
เมื่อจะลองมึงก็
ข้าว
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
โดยข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เอาข้าวเจ้ากันเอาข้าวเจ้าถุงนึงเพราะว่ากันมีแล้วข้าวเหนียว
เราใส่ใส่ลายมันแข็ง
เออ
วันนี้โบมักอันนี้ต้องเอามาข้าวหุ่นมาขาย
แม่นหั้นแหละบางคนก็มักบักพร้าว
เอา เอาอย่างละถุงที่เฮ้ย
เออ
กันก็สิเอาอยู่ถุงนึง
เอาวะ
ไก่แล้วเนาะไก่สิฮอดบุญแล้วเนาะ
อืม
เออแม่
ขายถุงเท่าไดนี่
นี่นี่น่ะราคานี่น่ะ
ใช้ตัวใดเออราคาตามราคาเลยสิบห้าพันสิบสี่สิบ
เออราคาตาม ตามป้าย
ห้าสิบห้าสิบสี่สิบหก
หก โดย
สิบสามเฮ้ยอัน
แป้งยังสิบหกนะ
แป้งข้าวเหนียวมันอยากื
อ ม
แพงแน่แป้งข้าวเจ้านะถือแต่ว่าเพิ่นผลิตมาแต่ไทยบ่ได้หลายผู้บัดบ้านเฮาว่าข้าวเจ้าแพง
สิเมื่อลองผสม
เออ
มันต้องอันนี้สองถุงเนาะอันนี้สองถุงอันนี้ถุงนึง
เห็นแม่น้องเซอร์เพิ่นซื้อมื้อนั้นนั่นเพิ่นเอาข้าวเหนียวสองถุงเอาข้าวเจ้าถุงนึงเพิ่นเอาตัวนี้ใส่หน่อยนึงเพิ่นว่า
จะ อืม
ตามสูตรเลยบ่แต่ละคนยันเฮ็ดบ่คือกันหั้นนะ
บ่คือกัน มื้อนั้นกันใส่ยางละถุงเลยแล้วมื้อน่ะ
เลย
ว่ามันก็แข็งเนี่ยนะงาม
เฮ้ยคือบ่ได้แข็งมื้อกินมื้อนั้นแหละ
ยันกระแทงอืม
เออ ก็แข็งเนาะ
กินตามผู้มักเนาะ
อ่อน อ่อนอีกแหลกอยู่
น้ำตาลกะทิ
เออเอามื้อนั้นเอออ่อนอีกแหลกอยู่
อ่อนเองแรกเพิ่นว่า โอ้ยเนาะ
อืม
อ่อนเองแรก
น้ำตาลได้แล้วว่าว่า
มีแล้วกัน
จ้า
เอาแต่แป้งอันนั้นมาให้กัน แป้งข้าวเจ้าถุง
ตอนนั้นให้นางพามาอุดหนุนอยู่ได้ตอนน่ะเอ็มร้อยฮะ
อ๋อแม่นอยู่เนาะเออเอ็มร้อยเออ
สั่งห้านแม่นุ่นเลยวะ
ยังอยู่นะยังอยู่นะแต่ว่าจังได๋หลายบุนี่คือบ่เห็นลูกค้ามาซื้ออยู่ว่าเบิดรุ่นละบ่ได้ใดจังว่า
ไข่แพงเท่าไดนะ
ไข่แพงนึงแปดสิบห้า
เออ
ใหญ่ๆอยู่เลยเฮ้ย
เออเลือกเบิ่งสามสิบสอง
บ่เคยเขาห้านนะจะเชื่อแล้วครั้งแรกไอ้
ตามไปพ่อแม่พี่น้องเลย
ครั้งแรกว่านะเลือกเบิ่งดูหาเบิ่ง
อุดหนุน
เบิ่งเบิ่ง
ดูมีหยังแปลกหูแปลกตา
ชื่อแนว
มาพี่เด้อมาพี่เด้อ
เย็นๆมาให้ลูกโอ้ย
มาพี่เด้อ
เออเออ
อืม
ต้องใส่
มีกระแลมเฮ้ย
เออ
มีกระแลม
กระแลมก็มี
กระแลมน้ำแข็ง
ลูกข่อยมาจะได้เจ้าจะได้ขายลายอยู่แม่นุ่นเลย
เพิ่นไปไสล่ะ
นอน
โอ้เพิ่นนอน
นอน โอ้
อ่า
บอกมีน้ำของเย็นๆนี่
กูแลมันทำสิแซ่บแท้อ้วน
โอ้ ฮะ
ว่ากินบ่
หาเบิ่งเด้อกระแลมกันตัวใดมัน
กินไหมกินไหม
เปลือกว่านะ
สีแข็ง
เออเอาเป๊ปซี่มาให้ลูกชายก่อน
ๆใส่สวยเลยเนาะ
นี่
กินเนี่ยมันเย็นๆดิ
อืม ขนมใส่บงใส่บาตร
ใช่ป่ะ
อืม
น้อยๆเนาะ
ดุมดิ้งเฮ้ย
ขนมลิงก็มี
นี่เด้
ลุงลิง
ขนมลิง
แซ่บได้ลองกินเบิ่งว่าโอ้แซ่บเนาะว่ะ
ขนมอ่า
ห่อเท่าไร
พอสองพัน
ขนมลิงนั่งวาดได้
ลุงลิง
อืม
เอามันมีรูปลิงซะบ่
บ่ไปเกลือดิ้งน่ะ
บอไปเกลือลิงอะเลย
อ๋อ
แต่ขนมมานี่
เห็นว่าอันอันบอนนั้นเอาเกลือลิง
โอ้โอ้โอ้แต่ว่าชุบข่อยก็กินเยอะแต่ว่า
กินอยู่ก่อนข่อยก็กินลองเบิ่งอยู่แซ่
เห็นดิ้งมันกิน
อะไรนะ
บอยู่ได้ไล่ใส่กันเลยบ่หรือว่าแยกเอาแยก
แซ่บ บอ อันกับแป้งข้าวเหนียวอันแป้งข้าวเจ้านะถุงหนึง
เป็นพวงเป็นพวงพวง
เอาไปข้าวเจ้าถุงนึงเนาะ
ของข่อย อืมของข่อยมา
เอาอยู่จากห่อมันว้าตู้เรานะแค่แน่มันก็สดชื่นแน่แม่น้ำนะ
อืม
มันเป็นอะไร
อันอันถูกมันนี่นะ
อืม
เออเออ
ใช้ตัวเปิดอะไรเมื่อกี้นี่
เอาลองเบิ่ง
ดึงกลางเด้อ
ยิงกลางมองสิแล้ว
อ่าดึงสีต้นเด้อ
<laughs> ต้องเปิดได้ได้คนน่ะ
ชื่อช่วยเพิ่นยังเปิดบ่เป็น
<laughs> ต้องเปิดได้ได้คนน่ะ
ดึงกลางเด้อเอาสีแห้งโลด
เออ
สิสิซื้อซอยเพิ่นแต่ยังเปิด
ยังเอาเอ็มร้อยวะ <laughs> เอ็มร้อยไปเปิดวะ
เอาแล้วมีรุ่นว่า
ที่นั่ง
<laughs> ยังยังยังบ่นั่นอยู่บ่ยังรุ่นอยู่บ่ยังมีรุ่นอยู่บ่
ยังมีอยู่หรอวะ
อาก็สิมีอยู่เนาะเพราะว่าติดใส่ขวดมันยังยังอยู่เนาะ
อืม
ยัง
ดีเฮ้ย
คือยังบ่ได้เห็นประกาศยกเลิกเนาะ
มีโซ่ แม่นยังบ่ได้ยกเลิก
อืม
คิดว่าเอ้ยหนุ่มนิ่งนี่
กินกินก็ตำหุ่งเนาะเฮ้ย
แม่นนั่นแหละแซ่บได้กับตำหุ่งกรอบได้
อ่า ตำหุ่ง
ห่อสองพัน
เมื่อนั้นเพราะว่ากินแล้วเออมันก็แซ่บอยู่เนาะว่าก็เลย
ถ้าถ้าถ้ามันนั่นมันยังใหม่นะมันกรอบเนาะ
ดึงห้า
แม่นแม่นเพราะว่าเอามาหาก็ได้สองมื้อนี่
ขายถุงเท่าได้อันนี้นะ
แล้วสิบห้าถ้าเบิดพวงมันเลยน่ะ
เออ
สิบห้าเอาเอาเอาหมด
แม่นแม่น
รถพ่วงดิ
ก็ได้สิบสองถุง
อืม
ก็สิได้ดีกว่าเฮาซื้อสองพันนั่นอยู่
โอ้ ให้จอยให้จอยเมาเป็นพ่วง
เออ
เอาลูกข่อยมาแก
คือหมอเป็นพวงเลย
ลูกข่อยมากิน
หนุ่มลิงพี่เฮ้ย
เออ
เออดิ้งแล้วนี่เห็นก็ดิ้งแล้วนี่
โอ้ เอา
เป็นแค่เกลือเลยเนาะมันก็สิว่า
ไปเอาเอาไป
นี่
ใส่บงใส่บาตรก็ได้ ประพื้นใส่น้ำข้าวสุกข้าวสากนะเฮ้ย
เออแม่นแม่น
อืม
แล้วก็ไป
มันเป็นห่อรถเด้ เอาเอาให้ข่อยในห่อหนึ่งเมื่อให้ลูกข่อยก่อนค่ะ
เอาเอาเป็นนั่นเอาเป็นพวงเลย
เอาเอาพวงบ่
เออ
เนาะ
บอกเลยเอาห่อหนึ่ง
<laughs>
ไอ้เบิ่งเด้อนับเบิ่งเด้อมันยันว่าเด็กน้อยเขาจะดึงเอาตัวนั่นก็ได้น้ำโถซบใหญ่พุ่นก็ได้ป่ะ
ไปเอาในศพนั่นก็ได้ เอาในศพ อืม
เออว่าเด็กน้อยเขาดึงออกนั้นจะดึงตัวใดน้ำแน่
อุดหนุนแล้วก็กลายไปกลายมาให้หันหน่อยด้านนี้
โดยแวะแวะ
กายไปกายมาเบิ่ง
<laughs>
มาแล้วเนาะ
ว่ามื้อนี้แบะ
ถ้าน้อยคอยทางมันไปแต่คอยซื่อๆหรือบ่แวะแล้วจะคือ
เออ พอแวะเราเครือ เออพวกนึง เอาน้ำมาได้กินก่อนสปอนเซอร์ก่อน
เห็นแต่เรานั่งสมอ
เย็นๆกัน
เออง้อเงางอยได้
หักบ่ได้เคยแบะ
อ่ายามนี่เงางอยแซ่บ
เพราะส่วนมากก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้กินพวกนี้นะ <laughs> ก็เลย ก็ได้บ่ได้อัน อันนั้นปานใด
ไปทางใดก็มีแต่ลูกค้าเนาะ
วาสนาได้ มาเรื่อย
อืม
ห้านนั่นแหละห้านแม่ไอแดนดี้นะ
อ๋อ
ในตื่นเช้ามาเช็คเช็ค
ไป อ่ะ เป็นจะได้ขายดีอยู่บ่
เย็น นี่ของใช้
สาวทองอันก็ได้เรื่อยๆอยู่หักมันก็บ่บ่เรื่อยรูปปานใด
ได้ขายดีอยู่บ่เรื่อยๆเนาะ <laughs> บ่เรื่อยรูปมันไหน เฮ้ยนะ
ของข่อยเท่าไรของข่อย
เอออันนี้อันนี้ของอัน
อ่าอันนี้ของข่อยอันนี้
อ่าของปลาทองเนาะของเจ้าแสนสิบเก้าพัน
ของข่อย
ตอนนี้ของปลาทอง
จะมาเกินนี่นั่นสิเส้นได้บัดนี้
โอ้ยบอกคือได้เด้เนาะเจ้นี่
สิเส้นได้บัดนี้เกินนี่อ่ะ
บ่ได้คือได้ดี
คือคือได้เดี๋ยวจะเบิ่งด้วยกระเป๋าข่อยนี่เปครับเป็นยังไงเนาะ
นี่สิบห้าของของปลาทองเด้อซะสี่สิบเก้า
จัก จักกระเป๋าข่อยแล้ว สี่เก้าบ่แขวน
โดยสี่สิบเก้าพัน
อ่าใครแน่จ้ะ
ไอ้เนี่ยดิ
อืมใครแน่ ใครแน่
เพราะถ้าว่าเราเอาเครื่องขนมมันก็โยเนาะเพื่อสิเฮ็ดเป็นขนมได้มันก็หลักแสนพู้นแหล้วเนาะ
อืม แมน นี่ก็ซื้อไว้เด้
ย่างย่างย่างกับข้าวอ่ะนี่
แม่นใจมะพร้าว
น้ำตาลนี่ได้แล้ว
มะพร้าวก็ซื้อไว้แล้วสองหน่วยเด้อ
อ๋อ
แป้งนะซื้อไว้แล้วสองถุงนะ สาคูถุงหนึ่งก็แป้งถุงหนึ่งแหละก็ได้ถุง
แป้ง ส่วนหลาย มีแต่ไผก็มักกินไอ
มาใส่ข้าว
อ่าข้าวจะผู้เขียวเนาะ
อาเมน
หอมเลย
อืมซั่นบ่ข้อยโดดบ่
อันนี้ก็ซื้อใส่
เป็นเนยด้วยไปเตยได้
สาคูเขียวแล้วอันนี้ก็ได้
อืม
ใช้แม่ได้มาเห็ดนำบัดนี้ เห็ดผู้เดียวมันก็สิบ่เบิด <laughs> เอ้ย
อืมสอนให้เจ้าก่อนขอบใจหลายๆนน สี่สิบเก้านี่พันห้าสิบ
มาขีดหมดก่อน
อืม
สามอันห้าพันอันหนึ่งละสองพัน
เอา ยังนะเออแล้วแล้ว
เอาได้สามอันก็ได้ส่วนลดได้เนาะอ่าซื้อสามอันวะเออ
ฉีดหมด อ่า ฉีดหมด มีชบงชบูนะถามว่าราคงราคาแท้นะ
เป็น
สอบถามบ่
สิบเก้า
สอบถามว่ามีอย่างเนี้ยที่ไปเอาห้าน
เออ
อืม
แม่นุ่นเลยดิ
เออ
เออ แบบสิได้สิได้เอาเงินให้เขาถูกเด้
มีเสียงเศร้าพี่ โดยแม่นหั้นแหละ
ถามหูราคาแล้วก็เออเท่านั้นเท่านี้แบบเอารถอ่ะ
แม่จะได้พูดว่ามันโกงหน่อยโกงได้
<laughs>
ผู้วันฝากว่าผู้วันสั่งไงมาซื้อ
เออ
เสื้อสี
ว่า
โกงบ่ได้เลยแหล้วหูราคาบ่เลย
เดี๋ยว แม่นแล้วติดไว้โดดได้เพราะว่าบางมื้อไม่ตู้มาแหละ
อื ม
เรานั่นดิ
เราเยันเราขายบ่นั่นหั้นนะเราบ่จักราคาติดไว้ติดไว้แล้วใครแน่นะ
อืม แม่นแล้วติดไว้ดีแล้ว
ติดไว้เบิดผู้อันผู้แนวเอาขอบใจหลายๆโดย
มีฮอตเครื่องอบแล้วเฮ้ย
ฮะ
เครื่องอบเป็ดอบไก่นี่นะอบกระดูกกระดูก
แม่นแม่นอบไก่อบกระดูก
อบเป็ดอบกระดูก
เป็ดอบหยัง
เมื่อนั้นเพิ่นเห็นอันมวยเพิ่นอยากแวะถามมวยว่าแม่นเขาสร้างว่า
อ๋อ มวยเบิด
มวยแพ้นะใคร
มาล่ำมือหนึ่งได้มวยน่ะบ่ตู้เฮ็ดบ่ทัน
ตะกี้ว่าสิซื้อบ่
อันหนึ่งเขาได้เฮ้ย
แม่น
อ๋อเราบ่เห็นนะ
อันละแสนแม่นพอตู้ได้เฮ็ดนะ
เอ อ
เพราะว่ามามาล่ำมือล่ำสองคนแนมเห็นเขาเขาจะเอาโลดหั่นน่ะ
อืม
แม่นเพราะว่าต้องสั่งจองสั่งจองให้มวยนะ
ก็เลยอัน สั่งจองอีก
สั่งจองแล้วมวยอ่ะเด้อ
ก็เลยซื้อ ซื้ออยู่เซโนวานนี่
ต้องสั่งจองนะเฮ้ย
เออเท่าไรอยู่เซนู
อืม ตัวมันมีละมันมีตัวน้อยตัวใหญ่เด้
โอ้
สี่สิบห้าสิบแบบบ้านอื่นเขามาขายนะเขาไม่ได้ตั้งชื่อในตลาดเลยนะ
อืมอืมแบบว่าอัน ไออย่างอันไอ
อืม
ชั้นเดียวหั่นบ่
บ่อสองชั้นอยู่หักมันมีอันน้อยอันใหญ่เด้
สองชั้นบ่ โอ
อัน้นี้น้อยก็มีเอออันนี้น้อย
น้อยอันใหญ่ แต่ว่าเฮาบัด
เบิ่งซองซองเพื่อนเอาก่อนเด้อ
ก็มี
โอ้ยสองโลด
อืม
ตามสบายก็หกในจักหน่อย
บ่ได้เคยเข้าจ้าเทื่อเลย
บุกบ่
<laughs> หกในจักหน่อยอ่ะแหละ
บ่ได้ บ่บ่บ่ได้มาซื้อของอย่างเดียวบ่
อ้าวผู้นี่หกเลยสินะ ผู้นี่หกมาเพื่อนให้อย่างนี้
บ่ บ่ได้มาซื้อของ
เออหกในจักหน่อยจักบ่ยังบ่ยา
อัน อันนี้ต่ออันนี้ต่อออกมาอีกบ่
จวดจ้ะ
บ่บ่ได้ต่ออันเก่าแต่ว่าอันปรับปรุง
อันเก่าเนาะ ว้า
ปรับปรุงแปรสภาพรี
ฉันแล้วคักแท้
เราต้อง
เซ็ตบ่เพิ่นฮ้อง
เออ
เราต้องมาถือมือเราเฮ็ดกินเนาะอย่างกี่คือเนาะ
เออ
เออ
อืม
มือห่อมือยังนะอย่างว่าเออ
แม่นแม่นมือห่อ
เออ
ชอบบางครัวบางอย่างก้อนสินะ
มือยัง เออ ได้ซีมอยู่ดอกสิอันนี้เดี๋ยวบ่
เออ
นี่ละ
แม่นมือมันเนาะเออก็
เดี๋ยวแวนมือนะ
โอ้ยมือมัน
เออก็มีแต่น้ำมันแหล้ว
ยังเฮยบาดยังอันนี่
บ่ได้แม่นหวานดอกปลูกไว้ซื่อๆปลูกไว้โชว์ความ
บ่ บ่เรียนว่ามัน
อันนี้ซื่อดอกว่างามก็บ่กล้าว่าว่างามขี้ได้อยู่
มีแต่อันว่าอหยังวะ
บ่ถ้าว่าถ้าว่ามันนั่นดึงดูดกัน
คล้ายๆว่าเศรษฐีหรือว่าอัน
จึง
อีหยัง
รวย
ว่า
ว่าเพิ่นห้องเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นห้องอีหยังนะ
รวยเด้ออีหยังนี่แหละประมาณตระกูลนี่แหละตระกูลเพื่อน
เออ
เพิ่นเนาะ
แบบนี้แหละ
เออตระกูลเพิ่นหั่นแหละอาจจะเป็นประสังคือบ่ได้แหละ
เพิ่นห้องอิหยัง อืมเบี้ยเบี้ยหยังค่ะเบี้ย
นางก๊อก ตั้งพุ่นดิ
เบี้ย
เออ
ตั้งพี่เหรอวะนางก๊อก
ลำไยบ่
แล้วก็
บ่ต้อง
เลย
เลยก๊อกแล้วติ
เลยก๊อกเลย
ต้อง
เออ
ต้องตั้งไว้พี่ทางนึง
ตั้ง ตั้งพี่เออ
ต้องต้องว่าพี่เนาะเออสิได้
อ่า
เอากวัก
จัดใหม่แล้วบัดนี้เราก๊อกแล้วเนาะ
ตัวนั่น
อ่า
อันนี้ก๊อกเราจะพ่อมาก๊อกเราไปเลย
ตัว
ไปเลยบ่
เอาเอา เอาเอามาตั้งต้นนึง
มามาอันท่านข้าแล้วถูกเดียวท่วงแล้วท่วงนี่วันนี้แล้วมาต้องเข้ามาแล้ว
อืม
เออ
<laughs>
มาอยู่นี่เห็นอยู่พี่แล้ววันนี้นะ
เออเอานางกวักก่อนเนาะก็ต้องว่าพี่
เออนางก๊อกว่า
เห็นว่าตามห่านอืม
แม่นหั่นแหละกันที่เจ้าสิตั้งหน้าห้านเนาะ
เออนางกวักก็
จะมาออกไปตั้งนอกพูดบ่งัวกินได้
แม่นแม่น
อืมก็
อืมเขาว่าเอ้ากกอันนี้งัวก็กินเนาะอันนี้
นี่ มีแต่ง่วงแม่แป้งนะตอน
โอ้แม่นหั่นแหละ
ว่าว่านี่เขาไปขี่ในเฮือนข่อยผู้
วัด
เอาหลีห่วงห่วง
เพิ่นปล่อยไปตามบ้านเลยเนาะ
อือ
สบายอยู่เนาะ
กินข้าวย่อยๆตั้งหลายรอบเลยนะแล้วให้
ไม่เผือกบ่ยังเลย
แม่นเผือกบ่บ่แม่นบอนได้เผือกแล้วเฮาเอามืออ้อม
อ้อมได้ดิ
อ๋อ
กินก็ได้แม่นแม่น
อ้อมก้านมันเด้อ
ขยะแล้วคอยสิแวะ
เอาโลดเอาโลดบ่ได้สกปรกได้น้ำอาบออกมานอกพี่ได้
อืม
เออลางคนคิดว่าใกล้ห้องน้ำเลยสกปรกบ่ได้
เอาอ้อมใส่อันหมักหอยหยังเนาะคือ
อ้อมใส่หอยนะ
แม่นแม่นอ้อมใส่กระดูกอ่อนกระดูก
สิแซ่บ
บ่
อันนั้นนะ เฮานึ่งก่อนเฮาจังมา
มามาแกงวะ
แกง มันจังเป็นต้นแม่น
เอออันอันนั้นหนึ่งให้มันอ่อนก่อน
แม่นนึ่งให้มันจืดก่อนหั้นแหละ
เออ
มีเอ็มร้อยบ่
มีนางเอ้ย
แม่ค่ะ
เดี๋ยวจะขาย
เบี้ยบักลำไยเนาะ
เออ
แม่นเบี้ยบักลำไยเห็นมันหวานก็เลย
ตัวชิตัวตัวชิ้นลายบ่นี่ตัวชิ้นลายบ่นี่นะ
หวานก็อันนั้นหวานน้อยๆอะนะ
เอาสิ้นลายน้อยๆ
เออสิ้นลายน้อยๆก็เลยเอาไว้
อืม อืมโอ้
อยู่ใกล้อยู่ค่ะบ่ได้เคยเข้าเฮือนนาวเข้าตั้งแต่ตอนนั้น
ใกล้กับบ่ใกล้ปานใดเด้
ดองกันว่าดองบ่าวบ่าวหยังแหละน้องชายเพิ่นน่ะแต่ก็เออก็
พอด
ดำ
อยู่นี่แหละก็บ่ได้เข้าในเฮือนเนาะบ่ได้เคยเข้าจักเทื่อนะ
อื มบ่ได้เข้าคือกัน
บ่ได้เคยเข้าเลยจักเทื่อมีแต่กายกายกาย กายมากาย
ทางผ่านเนาะ <laughs> ทาง
<laughs> นี่ก็เลยว่า
ทางผ่านเนาะไกลชื่อ
ซื้ออุดหนุนเอาก่อนว่าซื้อแป้งซื้อ
ำว่าเป็นแต่ค่อยแท้เนอทางไป
เออ
หยังเมื่อแม่นนั่น
เพิ่นอยู่หนทางนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางผ่าน
ต้มขนม เจ้าต้องเอาข้าวมาขายน้ำแม่นนเลย
มาข้าวมาตั้งไว้น้ำเนาะ
เออ
อืมเจ้าขายแป้งของจริง
แม่น
ยันแบบว่าอันนั้นเนาะน้ำแม่นได้ก็สิฮอดมื้อเลยเนาะ
มะพร้าว มะพร้าวนี่ใส่ใส่ตะกร้าไว้ทางหน้ารถ
อืม
ใบตั้งไว้นี่เนาะ
อืมจังเห็นว่ามา
ได้แล้วข่อยได้สินค้ามาใหม่อีกแล้วข่อยเนาะบ่มาเลย
มา มาได้สั่ง <laughs> จอยมาแล้วบ่
เอาข่อยมาซื้อมันบ่ไล่เนาะได้แต่ได้แต่แป้งบ่ได้ใส่
มาแล้วบ่ได้สั่งเอ้ยหยังไง
บางคนก็มักลายมักพร้าวติ
นั่นแหละ
แม่นหั่นแหละ
บางคนก็
เขาก็บ่เอามาหลายเอามา
แต่ว่าถั่วเหลืองน่ะข่อยบ่เคยเฮ็ด
น้ำมันทงนี่เนาะ
อืมไปรับลูกเลยก็ซื้อมา
บ่เคยเฮ็ด
เออไปหับลูกโอ้คิดยากอยู่เลยไปหับ
ซื้อมา
น้ำกินบ่เฮ้ย
ลูกซื้อมานี่แม่น้ำกินเฮากินน้ำบ่ได้เย็นแฮงเฮากินนั่นน่ะ
ซื้อมาแบบว่าดำสิบหมากอยู่แล้วมันบ่เบิดเฮากะ ห่อเอง
สิบหมาย
เออสิบหมากก็แล้วอ่ะ
โอ้มักพร้าวถือยากอยู่เลยเนาะ
อืมกินเนี่ย
อืม
ข้าวบ่คืออัน
หน่วยชาวพันธุ์ได้อยู่เชโนนะ แต่ว่าอัน แต่ห้านชงนี่บ่ฮู้คือกัน บ่จัก
อืม
ว่ามีบ่
เห็นอันป้ามีนาเราขายอยู่
อืม
ได้แล้ว
จากเราขายหน่วยเท่าไหร่บ่ยังบ่ได้เซ็ตถามนะ
อืม
เห็นเราเอามาขายอยู่เราเอาลงตลาดเราหอบลงไปขาย
มันมันมันบ่ได้ขายรอบนี้ก็ยังอีกรอบ
แม่น
อ่า
หน้าเด้ยังมัน
ยังอีกเดือน
มันเก็บได้โดนยุคพาว
ก็ยังบ่ได้ถึงปานใด
เดือนสิบนี่
เฮาน่ะ
เอ่อเพ่งบ่คือรับเดือนสิบนี่
เพลงเพราะว่า
อันนี้ดับเพ่งเหรอวะเพ่งเดือนสิบนะ
เขาอันนี้เดินรับเนาะ
อ๋ออันนี้
อ่า
เขาบ่รับบดินเนาะ
นี่
เขาดับดินเขาประดับดิน
นี่เก่ารับเนาะ บัดนี้บัดนี้สิเฮ็ดอีกบัดนี้
เดี๋ยวสิเพลง
เพ่งเดือนสิบเพ่งอืม
ก็สิเพ่งเนาะอ๋ออีกยังอีกสิบห้ามื้อถ้าว่าเฮ็ดตัวนี้แล้ว
หมักพร้าวนะมันอยู่ได้โดนอยู่แล้ว
อีกสิบห้ามื้อได้อยู่เนาะ
พร้าวเฮา ได้
ได้อยู่ บัดบิดรอบนี้ไปแล้วแล้วก็แล้วแล้วบัดนี้บ่ค่อยได้
เฮาก็เอามา เขาเสียมาแบบเป็นหมื่นเด้เป็นถุงเด้
เออหมื่นหมื่นเป็น
คือสิได้แล้วซื้อแล้วบัดยังยังยังใส่แล้วบัดนี้ไปหาซื้อใช่บัดนี้
อืม
หาซื้อใส่อีกดิ
ยังซื้อใส่แล้วบัดนี้
อืม
<laughs> ตลาดนัดเด้เพิ่นว่าสิเอามาอยู่
เออตลาดนัดมื้อนั่นน่ะเสียมาหลายแล้ว
มันมื้อนี้ก็วันวันหยังวันพุธ
มันพูดบื้น
วันพุธ
มื้ออื่นนี่ลดแล้วเนาะอ่ามื้ออื่นนี่ลดแล้ว
มื้ออื่นนะ บ่ต้องไปดอกตลาดใช้ลงตลาดนัดนะ
<laughs> ตลาดบ้านเฮานี่แหละติ
ตลาดบ้านเฮานี่แหละไอ้เด้
หากไวเนาะไวเด้เจ็ดโมงก็ว่าอยาก
ไว้
บ่เขาเขา
ไวเด้
แม่ได้ลงมาเจ็ดโมงมื้อน่ะไว้เด้
น่ะ เขาน่ะชีอันนั้นไว้อันชิงเฮิงแน่เนาะแบบ
ไวเด้เอ้า
อันนี้ไวโพดเจ็ดโมงอยากไปเบิดแหละ
แม่นไปบ่แล้วข้อยแต่ข้อยอยู่ใกล้ข้อย
จัก
มาโลดเบื่อ อันนั้นอันนี้ให้ลูกโลดย่างลงไปว่าไวแล้ว
จักเพิ่นเฝ้าไปสิได้ <laughs> หรือว่าเขาขายเบิดบ่หรือว่าเขาเฝ้า
บางทีก็เบิดได้เฮ้ย
เบิดเพราะว่า
อืม
บางทีก็เบิดได้เนาะ
เพิ่นรู้ว่าตลาดวายเพิ่นก็เอามาจำกัดสินะ
อืม
ล่ามสี่ห้าโลพูนหมูก็ได้มาก็เบิดแล้ว
แม่นนะ อืม
เบิดไว
ขายแป๊บๆติ
แม่นขายแป๊บๆขายอัน
มีตู้อยู่นอนอยู่หน้าประจำแน่เนาะมีตู้
โดยนอนอยู่หน้าประจำเลย
นอนอยู่นะ
เพิ่นนั่นบ่ค่อยอยากมาดอกละว่ามาบ้านนั้นเหงาหงอยแล้วว่ะ
อ๋ออันมวยนี่เล่าติเป็นคนสานติอ๋อนึกว่า
แม่นประตูเป็นคนสานเอง
อืมประตูอ้วนนี่
อืม
ตู้อ้วนเฮานี่แหละสานเอง
อืม
เราเฮ็ดไปนำสินะ
อืม
ตัดหญ้าตัดหยังให้งัวแล้วจั่งมาเฮ็ดจั่งซี้นะก็บ่ได้ตั้งต่อเฮ็ดมันก็เลยบ่บ่ค่อยมีติดร้าน <laughs> ปานใด
อืมติ๊บข้าวได้ค่ะของใครจ้ะของเรา
ของทับปู
เออติ๊บข้าวของปู่
เอ่อหักเบิดแล้วนะก็เรา
มวยของพ่อ <laughs> โอ้
มวยของพ่อ
ขายเบิดคือกันนี่
เนาะเออ
เบิดแล้วเพราะว่าเรา
เออ
เว้าง่ายๆซะเพิ่นมีลูกค้าประจำเพิ่นน่ะนะบัดนี้เรามาห้อยได้มาแล้วเรามาห้อยไว้ซื่อๆมีคนซื้อก็ขายแต่บัดนี้บัดนี้มันลูกค้าเรามาแล้วเราก็เลยเอาไปส่งลูกค้าเราสินะ
หอยไว้เนาะ อืม อืม
แล้วก็เอามาฝากไว้
มวยของพ่อดิติ๊บข้าวของปู่
โดย
มีแต่แนวใช้เขา
แต่ว่าแต่ละคนบ่อยู่ว่างนะ
อืม
ตอนแรกมากะไปรับอนนท์บ่
โดยประมาณนี้
เรียนพิเศษละวันนี้นะ
เรียนแม่นเรียนพิเศษเรียนต่อนะ
อ๋อเมื่อได้เพิ่นเปิดเทอม
เมื่อวันที่ยี่สิบห้านี่เด้
อืม
เมื่อวันจันทร์หน้าเนาะแม่นแล้ว
บ่ ลูกค่อยจบแล้ว
จบแล้วบ่
จบแล้วเรียนเก่งนะ
จบเองเนาะ
<laughs> จบแล้วจบเอง
ปีหน้าก่อนปีหน้าก่อน
จบเอาเองเลย
เมื่อย
จะเอาวาสนาไป
อ่า
ให้ฮอดสามปีก่อน
ยังยังแม่นนะปีหน้าได้ฮอดเนาะ
อืม
นี่หากระสอง
อ่า
หากระสอง
พอดีเอาไปแล้วนี่ปีหน้านี่ถ้าบ่เอาไปปีหน้าเดี๋ยวสิคืออาทิตย์เด้
แม่นหั้นแหละใหญ่เลย
แต่นี่ก็
ก็แต่ป้าเพิ่นมาป้าบัวเพิ่นมาน่ะ แล้วก็
อืม
อาทิตย์หนึ่งไปอยู่สองมื้อจังซี่
อืม
ไปแบบว่ายั่วเอาเลย
มันก็บ่พอสิเป็นแน่เนาะ
มันจ้ะมันเฮาเฮาบ่ไหวบัดนี้
อืม
เอาเรื่องเทื่อเฮาเป็นนำหาใช่มันบ่ได้นอนเฮือนเด้บัดนี้
อื
เป็นนำหาเรื่องเทื่อ
ม
น้อยกับมานนท์นะแบบ
นำผัด เรื่องเทื่อเฮาเฮ็ดกับข้าวเนาะ
ยั่วไปแล้วก็ไปแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เฮาเฮ็ดกับข้าวสิเฮ็ดเฮ็ดว่าลูกสิไป
คันสิเว้าแล้วก็สลิดบ่าวเลยเนาะเพิ่นก็
เออ
อยากไปทางเอ่อได้รุ่น
อย่าแล้วบัด
มัน
ได้ลิ้นแล้วบัด
ถามว่ามันยังมันรู้จักบ่มันก็บ่ได้รู้จักหยังเด้ บ่ได้จักหยังหากแต่ว่า
อืม
อันหยุดนี่อยากอยู่ซื่ออยู่นอนเล่นเกมซื่อ
อืมหาซั่นแล้วอุกใจนำนั่นแล้ว
บ่ได้อันนั้นนะ ก็แบบว่ามันมันมีแบบว่าเฮาเว้าหลายมันก็ เมื่ออยู่เพื่อนป้ามันสิเฮาก็เว้าบ่ได้สิ
บ่มีหม้องพึ่งเนาะ
เออ
ตะกี้ยังว่าเว้าหลายก็พัง
ตอน ตอนนั้นแม่นตอนป้ามันบ่มานั่นไปซุมื้อ
เออ
ไปซุมื้อ ตอนนั้นน่ะคือว่าตอนไปเรียนพิเศษน่ะเนาะตอนยังบ่ได้หยุดนั่นคือจังว่าคือเด้
คือแน่ติ
อืมมากะมาเฮ็ด
เออ
การบ้านมาเขียนหนังสือตัวสัตว์นั่นตัวสัตว์นี่
เออเออ
พออัน
นั่นนี่ครับบ่จักครับจัก
หยุดบัดนี้ บ่จัก
ลืมไปนำกัน
เฮ้ยงัวจีดึงยังเฮ้ยนะ
พอหยุด
เอ้ยจะไปจ้ะ
โอ้ย
เฮ้ยชิลมนะ
มาพริกไทยมา
อ๋อ
เฮ้ยชิลมนะ โอ้โจรนี่
พุ่นเอาเอาขึ้นตัวใหญ่พุ่น
โอ้โจรนี่เนาะ
มียังหมากยังนะโอ
มาพริกก็เขาเอง้
เอาขึ้นชั้นเออ
จ้ะเนาะ บักพริกเขาเฮงก็สิกินของกันแล้วสิรักเอา
โอ้แนวมันมักได้เขานะ เออเอาขึ้นหัวนั่นคืออยู่
เรียบร้อยบัดเนาะ
อืม
พริกซื้อบ่หรือว่าพริกเจ้าของ
บักพริกซื้อซื้อเขาเจ้าเลยกินบ่ทันน่ะก็เอามา
อ๋อมันสุก มันสุกแล้วย่างเอาไว้
อัน เอ่อย่างมันไว้
อืม
เสียดายมันหั้นนะกินบ่ทัน
มื้ออื่นนี่ตลาดนัดนี่บ่ได้ว่า
อืม พริกนะ
แม่นๆ
อืมต้องเราต้องลงแต่เช้าแล้วไม่ใช่บ่ทัน
เออแต่ อืม
ต้องต้องตื่นตั้งแต่แบบมาก็แบบว่าคุ้มหัวคุ้มหางมานะลุกบ่นอนแล้วมาโลด
แม่ค้าเขา
<laughs> บ่ได้ล้างหน้าล้าง
<laughs> ได้
เออ
ตาดิ
ล้างหน้าล้างตาละ
ตื่นโลดตีห้านะ
เออถ้าอยากทันบ่หยัง
อื
เออ
ก็ได้
ม
ซำหกโมงนี่ก็ยังบ่ทันเขาอยู่
เออยังอยากเวิดอยู่หั่นก็ได้
อื ม
กันเคยลงมาแหละแต่แต่
บ่
แต่รถถีบกันท่านน่ะตายนะ
เอ้าแม่นหั้นแหละ
ท่านน่ะเพนะ
อืม
มื้อนั้นรถย่างลงมากับบ้าน
เพื่อสิมาฮอดอีกเนาะ
เจ็ด อืมเจ็ดโมงวันนี้เรามาแล้วบ่ได้พี่ช่างตลาดบ่ายเด้
แม่นหั้นแหล้ว เจ็ดโมงน่ะเริ่มบ่ายแล้ว
เลยบ่ได้ช่าง ผักบัวผักหอมก็ได้ช่างมาตอนเช้า
แดดอะไรเนาะ
แม่น
นะสวย
แม่น
ๆผักบัวผักหอม
นะ
ส่วนหลายก็ แม่ค้าเพิ่นก็อยากมาญาดเอาอยู่เนาะผักบัวผักหอมหั้นนะ
อยากได้อยู่พริก พริกเบิดแล้ว
แต่ตอนนี้ก็สิได้ขายดีอยู่นี่เนาะไก่โฮมซีเนาะ
โดยก็ได้ขายเรื่อยๆอยู่
อืม แบบเขามาสีข้าวสีน้ำ
แม่นๆอาศัยว่าได้ขายนำเพิ่นมาสีข้าวหั้นแหละ เพิ่นมาสีข้าว
ทำคือไปเปิดอยู่เฮือนเฮานี่จักผู้ใดสิเข้าไปอยู่ฮู้
ไปสิ
ยากขี้ตมก็บ่แห้ง
ไปสิเข้าไปไอ้คน
เออ คือสิบ่มีดอกคือสิมีแต่ลูกก็แหละ
คนอยู่แถวน่ะ คนอยู่แถวนั่นก็แม่นสิมีเนาะ
เออ
เออเพิ่นก็ไปไร่ไปนาเบิดเนาะ
บ่ได้มี บ่ได้มีเฮือนไผใด
บ่มี
กลางคืนก็บ่ได้
อยู่หั้นน่ะติ
คืนก็
มีใด
สะม้อยเลยติ
มีแต่เฮือนกับยีอ้วนนะ
อืม
อ
หม้อยนะ
กับเฮือนอันนั้นน่ะเฮือนนั้นในเฮือน
ืม
เฮือนชาวคูนหั้นเราก็
เฮือนเฒ่าคำพรก็
มันก็ กันหัวกันป่า
เราไปนอนอยู่นาเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
นอนอยู่นาหลายปีแล้ว
อันนั้นก็แต่เราอยู่หน้าเราบ่ได้เข้ามา
แล้วเรามาอยู่บ้านนะปีเดียวแล้วก็ไปนอนอยู่นา
อืม สิมีไผน่ะ
มีแต่พ่ออุ่นกับน้ำหมาบ่อยู่ เพราะว่าที่ยามแล้งยามฝนก็แบบนั้นแหละ
เออ แม่นหั้นแหละ
อืม
บ่มีคนน่ะ
บ่มี
เออ ไปอันนี้บัดบ่เว้าแล้วอันนี้ คึบคับคึบคับอยู่แล้วของเพิ่นมาสีขาวเนาะ
อืม
แต่ละมื้อแต่ละมื้อก็
คักอยู่
บึมบั่มบึมบั่มแหล้วพอได้ขายนำเพิ่น มาสีข้าวละเอ็มร้อยเทื่อละผู้ละกวดผู้ละไลจั่งซี้แหละเออได้ขายเรื่อยๆอยู่
อืมแม่นแล้ว เทื่อลูกเต้าเขามาก็น้ำในขนมขนม
เออ แม่นน้ำขนมขนมนมนิ่มไปจั่งซั้นน่ะ
บ่ได้ อืม
เพิ่นมาขายข้าวขายน้ำ
ใครกลัวอันเฮาบ่มีแนวเฮ็ดอยู่
โดยขายกว่าอยู่ เรื่อยๆอยู่
เปิดก็เปิดนอนอยู่หั้นแหล้วเฮา
บ่เอาเตียงรุ่นเตียงอะเนาะมาผูกเอาตัวนั้นมาตั้ง
มานอนนี่ติ
เออ
<laughs> นอน
คือจากนอนก็นอนอยากแค่
แล้วเนาะ
อ่า
นี้
แล้วแล้วว่าลูกค้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็อยู่หั่นแหล้วนอนอยู่หั่นแหล้ว
เออ อาสิจวดเอาแล้วติ
เออจวดเอาแล้ว
ว่าจำข่อยนี่ยันนอนอยู่
อ่า บ่ว่าไผแล้วไผก็สินอนคือกันแหล้วเนาะ
เยอะเนาะมันก็สิได้นอนเฝ้าเอาหั้นแหละ
พ่อแม่พี่น้องหานเราเนาะ พอดีเอาเจาะ
เดี๋ยวเจ้า
ผู้ดี
พอดีเอาเจาะ
นั่นทำ คือเขาซื้อของเขาพอ
อ่าใหญ่หลายก็บ่
แม่นแม่น
เฮาอะนะ
ใหญ่หลายก็
สำหรับตัวเฮาอะนะ
งบบ่พอ
แม่น
ใหญ่นะเฮา
หมดหมดหลายเติบอยู่ซื้อข้าว
เออ
สามสิบพู้นบ่ เขาหลอกเขาแหล่ฮอดสามสิบเชยก็ยังว่าเออเกือบว่าโอ้ครึ่งครึ่งแสนพู้นละ
เพราะว่า แม่นนะ อืม อืม
พอดีพอดีกับร้านเฮาว่าซั่นซะเออ
อืม
แต่ว่า
เพราะว่า
ร้านใหญ่กว่านี้บัดยันคือสิเบิ่งน้อยๆหั้นนะเบิ่งหั้นนะ
แม่นแล้วเพราะว่าของเฮาบ่อันนั้นเด้มัน
เออของเฮาบ่หลาย
ของเฮาบ่หลายว่ะ
อันนี้เฮา ซื้อส่ำนี้มันก็เบิ่งคือหลายนะเฮาร้านเฮาพอดีเด้
อืม พอดีอะเจาะพอดีแน่นเลย
พอดีเจ้า <laughs> พอดีแน่นได้หน่อยหนึ่งก็แน่น
พอดีแน่นเลย อืม บ่บ่ตูดอันตัวนั้นมาอีกเนาะตูดแบบว่าให้ให้ทะลุตัวนี้ได้พร้อมนะ
เออตูดมาสิบ่
เออแบบว่าให้พอดีลมโตหั้นนะ
เออมันมันจ่อประตูเด้
เออ
จ่อประตู
แม่นพอดีพอดีกระเทินนะ
อืม
ออกทางนั้น
<laughs> ตะกี้เพิ่นว่าสิ
วนทางนี้เอาสิ
อืม
ตะกี้เพิ่นว่าสิให้มันลมโตทั้งนี้แล้วบ่ได้รถ
อืม
บัดพอเอาอันนี้มาวางอีดีได้รถบ่ได้บาด
มันจอดดิ อืม
ร้านเฮาน้อยกว่าแต่บานนั้นว่าสิเอามาแผงเดียวบัดคือกระเทินอีกแผงเดียวก็คือสั่นโพดอะไรแล้วเอามาส่งแผง
คือสั่นโพดดิ อืม ไปซะเฮากะไปละบัดนี้
เฮ็ดมื้อนี้เลยบ่ขนม
กินแล้วล่ะบ่แล้ว <laughs> ชื่อมาไว้
ยังบ่ทันได้ใส่อยู่
มื้อ
ว่าอยู่เดี๋ยวนี้
เตรียมเตรียมเครื่องไว้ติ
เตรียมเครื่อง
เออว่าอยู่เดี๋ยว
เอ้
ไว้
นี้ยังบ่ได้ใส่อยู่
ยเนาะเออ เอาพอดีวันวันศุกร์คักแท้เนาะวันศุกร์มื้อ
เออ
แม่นวันศุกร์แล้ว
ตื่นมาวันเป็นวันเสาร์เลยเนาะ
แม่น
เออเฮ็ดอันนี้ก็สิแม่ตู้ก็สิมามื้อวันศุกร์นั่นแหละ
เอ๊ะเอ๊ะใช่แบบเย็นๆนะเนาะ
เออ
จำบ่ขาดนะค่ะมันสิย่างลงเฮือนไปตู้น้อยสิลงไปหาไปตองจำบ่ขาดได้
เฮ็ดเป็น อืม
อืม
โอ้อยู่เรือนเราก็มีบ่
เฮือนในเฮือนเสาเย็นได้เฮือนตู้ใหญ่ได้
โอ้โอ้ เรือนเรามีใบตองมีตี้ใคร
ใบตอง
มีไป
อยู่จ้ะนี่หอบมาแต่หน้าพุ่นแหละ ได้หอบมาแต่พุ่นแหละ
แล้วมีอยู่อยู่หน้าก็เฮ็ดซั่นเด้
เฮือนน่ะมีอันกกกล้วยน้ำมะกกเดียวออกออกมาเด้มันบ่มีไว้
เออไปตัดอีกแล้วบ่ตื้มอีกแล้วเนาะ
ทหารน่ะมีแต่กล้วยกล้วยตานีแต่กล้วยตานี
อืม
น้ำเฮือนน่ะ
ตาตาก็บ่ตื้มได้วะ
ไปโอเคสปาลุงเลยบัดนี้มาอุดหนุนเพิ่น
โดย
มีโอกาส
มันนี่แล้ว
เอาขอบคุณขอบใจหลายๆ
ได้มามากินเพอก็เลยแวะมาหา
เห็นแล้วนางขมอกอยู่
เด้อ แม่นแล้วโอ้ยแวะแหน่เนาะเหงาหงอยอยู่
คือแดดแท้ แดดแท้ว่ะ ก็เลยพูดไปจอดพวก
สงสัยนางก๊อกเราดีบ่ดิ
บอ
นางก๊อกไอ้หดน้ำนางก๊อกวะ
มามา มาบอกเรามาบอกเรายายนางกวัก
สิแวะดูอยู่บัดนี้นางก๊อกแล้วสิย้ายมาพี่ได้บัดนี้
เออมาบอกมาบอกเราใหญ่นางกวักเราอยู่เด้
เออแล้วแหละ
โอ้นางกวักเราก็สามต้น
มันเลยห่านเนาะแหละที่
เอาสามต้น
ก๊อกเขาเฮือนบัว
อยู่ในวัดติ
สามต้นก็อยู่พุ่นเบิดเด้
โอ้ยเนาะแม่นแล้วสิได้บ่จักนี่เนาะ
ว่าสามต้นก็อยู่พุ่นเบิดว่า
ตั้งนี่ก็ได้เนาะ
เออ
ตั้งนี่นี่นี่มองนี่
เพิ่นสิเอามาพี่อยู่จักอันบัดนี้
นี่อันนึงนี่
บัดอยู่มุมมุ่นบัดเคยเอาไปตั้งเทื่อนึงแล้วงัว
มุมเนี่ยมันมันนั่นมัน
โอ้บ่
กิน
นั่นมัน
ไหวก็ได้ยันว่างัว
ก็มันแดดมันบ่ได้มักแดดได้
อ่า แม่น
นี่มักแบบดู
อืม
มันอยู่ไว้สิ
แค่นอก
เพิ่นค่ะ
สบายดีวัดทุกคนทุกคนเด้อเด้อเนาะไปแล้ววันนี้เนาะ
สบายดี
ไปแบบสบายๆเนี่ย
ไปแบบสบายแล้วนะ
แม่น